ในส่วนของ OTOP ที่พัฒนาชุมชนรับผิดชอบอยู่ ในส่วนที่กศน.ไปส่งเสริมผมจะเชิญมาทั้งหมด ทั้ง3กลุ่ม แล้วก็จะการพัฒนา งานของ OTOP จะไม่เนี่ย จะใช้เงินเหลือจ่ายของจังหวัดส่วนหนึ่ง จะเรียกมา3กลุ่ม
นางอุเรียนแก้มนิรัตน์ เชื้อชา จากกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านนาบอนอำเภอ นางวิไลรักษ์อิงภู อำเภอสามชัย นายพันธ์ศรีลา นายประสิทธิ์ธรรมวัฒนา นะครับในส่วนที่ นางมนสวรรค์โพวิเศษ
บางส่วน กระทรวงวิทยาศาสตร์จะให้การสนับสนุน เราว่าผ้ามัดหมี่ ผ้าเกล็ดเต่าที่เราทำกันเนี่ยเราไม่เคยเอามาลงคุณนั้น เป็นเสมือนสัญลักษณ์หนึ่งว่าข่วงหนึ่งเสี้ยวหนึ่ง เรื่องของ OTOP ผมอยากจะกราบเรียนว่า ตอนนี้ กระทรวงวิทยาศาสตร์นั้นให้มานานยาวแล้วก็ ตอนนี้วันที่31เนี่ย31กรกฎาคมนี้ ไม่เคยดูเรื่องของภาคอีสาน ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เป็นคนยโสธร นะตอนเปิดเทสโก้โลตัส ผมยังเป็นรองผู้ว่าอยู่ บิ๊กซีมาเชิญผมผมขอเรื่องแรกเลยก็
สเม็กครับ นางเย็นจิตจองหนานนะครับ
เลยฟรีนะครับ ผมก็จะเอามาเป็นมุม ผมจะแยก
นะครับและก็จะมีกระบวนการพิจารณาเกณฑ์การคัดสรร วันนี้ปรากฏว่าในพันธมิตรทั้ง5ประเทศนะครับที่กล่าวเรียน ยังไม่จบนะฮะตอนนี้ได้ยอดเมื่อวานประมาณ230นะครับก็จะส่ง คะแนนที่กรรมการ จังหวัดพันตัวที่ดำเนินการคัดสรรวันนี้ทั้ง5ประเทศนะครับส่งไปให้สมการส่วนนะครับเนื่องจากว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็จะมองเรื่องความปลอดภัยด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็จะเป็น ขอกราบเรียนว่าในเรื่องของกระบวนการ การสรรแล้วนะครับ ผู้ สาระด้านอื่นต้องมีพวกนสชมีรับรองอะไรต่าง เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปแล้วจะมีการคัดสรร ซึ่งเกณฑ์การให้คัดสรรนั้นคะแนนออกเป็น3หมวด